สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเจ้าสาวพูดแล้วหลังโดนเทงานแต่งเรื่องราวสุดช้ำใจของเจ้าสาวคนหนึ่งที่โดนเจ้าบ่าวเทงานแต่งซึ่งอีกฝ่ายให้เหตุผลว่าไม่มีสินสอดทั้งที่ได้มีการตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อมาทางรายการโหนกระแสได้เชิญเจ้าสาวพร้อมด้วยคุณแม่ก็ได้ไปเปิดใจเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยคุณแม่เล่าเสียงสั่นถึงวันที่คุยกันแม่โทรหาแม่ฝ่ายชายถามว่าไม่เข้ามาเยี่ยมเหรอแม่ผู้ชายตอบกลับมาว่าไม่รู้จริงๆหรือว่าลูกเขาไม่ดีตลอดเวลาที่คบหากันมาเก้าปีลูกชายทั้งเดิมทำตัวเละเทะมาตลอดก่อนจะมาหาเจ้าสาวก็ดื่มมาไม่ได้กลิ่นเลยเหรอแล้วแบบนี้ยังจะอยากได้ลูกเขาอยู่ไหมเมื่อถามถึงเรื่องการขอแต่งงานเจ้าสาวเล่าว่าฝ่ายชายขอแต่งงานที่หัวหินและจากนั้นแม่ของเจ้าสาวก็เล่าเหตุการณ์ว่าในการตกลงเรื่องสินสอดก็ได้ถามฝ่ายชายแล้วว่าไหวไหมฝ่ายชายยืนยันว่าไหวไม่ไหวก็ไม่เอาอะไรแม่ยกลูกสาวให้ฟรีเลยส่วนวันที่ฝ่ายชายหายไปคืนวันที่เก้าพฤศจิกายนหกสี่วันนั้นลูกสาวบอกว่าไม่สบายแต่ติดต่อหาฝ่ายชายไม่ได้ขอให้แม่ช่วยโทรหาให้หน่อยแม่โทรไปแต่ก็ไม่รับสายจนกลางดึกก็ยังติดต่อไม่ได้เจ้าสาวก็ร้อนใจและเป็นห่วงกลัวเกิดเรื่องจะออกไปเดินตามหาแต่แม่ห้ามไว้ก่อนที่จะติดต่อฝ่ายชายได้ในช่วงเช้าวันที่สิบพฤศจิกายนหกสี่แต่เหมือนจะบล็อกเบอร์ไว้เพราะเบอร์ที่เขารับเป็นเบอร์ของยายซึ่งฝ่ายชายบอกว่าไปนอนอยู่ที่ปั๊มแห่งหนึ่งแม่ก็ถามเหตุผลพร้อมบอกให้ติดต่อหาเจ้าสาวด้วยจากนั้นเรื่องมันหนักขึ้นตอนที่เจ้าสาวคิดสั้นจนเข้าโรงพยาบาลแม่โทรคุยกับแม่ผู้ชายถามว่าไม่มาเยี่ยมหน่อยเหรอแม่ผู้ชายได้ตอบกลับมาว่ายังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าตลอดเก้าปีที่ผ่านมาเจ้าสาวถูกลูกเขาหลอกมาตลอดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ